วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะสมุยกัน หาอาหารเช้ากิน แวะมาดูหินตาหินยาย มาเที่ยววัด กินขนมจีน โรงแรมหมาเข้าได้ด้วย แล้วก็ไปโคโค่แทมกัน ประสบการณ์นั่งรอเรือข้ามฟาก
โคอี้ ตอนนี้เรากำลังไปไหนโคอี้ รู้ไหม รู้ไหม
มาสมุยคราวนี้เราไม่ได้จองเรือข้ามฟากก่อน ก็เลยต้องมาต่อแถวเอา
สามคนครับ ครับผม 1160 อ๋อ 1120
สำหรับใครที่ไม่เคยนั่งเรือเฟอร์รี่ คนขับจะขึ้นพร้อมรถนะคะ ส่วนผู้โดยสารจะต้องเดินขึ้นจ้า ด้านในเรือก็จะมีที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีดาดฟ้าที่เราสามารถนั่งได้ด้วย ถ้าใครหิวระหว่างนั่งเรือที่นี่เขาก็จะมีบริการอาหารเครื่องดื่มขายด้วยนะคะ เรือแต่ละลำก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ จะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว เรานั่งเรือเที่ยวแรกนะคะ พอใกล้ๆถึงก็จะเช้าพอดี
เฮ้ย ทำไมมันทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ออกแล้ว
เราใช้เวลานั่งเรือประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ถึงแล้ว รถทางขวาก็จะเป็นรถที่รอขึ้นเรือกลับไปทางสุราษฎร์นะคะ เรามาถึงเกาะสมุยเช้านะคะ เราก็จะมาหาข้าวกินที่ร้านโจ๊กบางกอกหน้าทอนจ้า ที่นี่ก็จะมีทั้งติ่มซำแล้วก็จะเป็นโจ๊กหรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
พาน้องมาวิ่งที่สมุยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หินตาหินยายแล้วนะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกนะทุกคนว่าแบบ หินตาไป หินตาไปทางนู้นหินยายมาทางนี้อะไรอย่างนี้ ตอนนี้เรามาประมาณ 8:30 นะคะ ก็คือเช้ามากแต่ว่าก็คือไม่ร้อนเลย นู่นหินตา โอ้ตรงนี้ก็คือน้ำใสมาก ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจาก ตัวจุดชมวิวหินตาหินยายแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ ถ้าที่ต้องมาก็คือต้องซื้อกะละแมกลับไปด้วย ซึ่งจะมีหลายร้านมากๆ เขาก็จะมีแบบให้ชิมในแต่ละร้านนะคะ เราก็ชิมไป2ร้านแล้วก็ช่วยเขาซื้อมาอย่างละ2โล โลละประมาณ150 บาทถึง180 บาทเนาะแล้วแต่ร้าน ร้านแรกที่เรากินชื่อร้านอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่ามันก็นุ่มกว่า อีกร้านหนึ่งก็ค่อนข้างแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ชอบ ก็เลยซื้อมาเลย ทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ซื้อไก่มาตัวนึงไหนขอโชว์ไก่หน่อย โอ้โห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  ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดปลายแหลมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ที่อยู่แบบติดกลางเกาะนะคะ ก็จะมี ข้างหลัง มาถ่ายรูปมาชมได้จ้า
หลังจากไปเที่ยววัดมานะคะ เราก็มาแวะกินขนมจีนร้านป้าไมตรีกัน และเราก็มาเช็คอินกันที่ไอบิสสมุยบ่อผุดกันก่อนเลย
ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะคะ ข้างหลังห้องก็จะเป็นวิวสวน ตรงนี้ก็จะมี ตู้เย็น ตู้เย็นมีน้ำให้2ขวด ตู้เซฟแล้วก็ไม้แขวนจ้า นี่ก็เป็น ห้องน้ำนะคะ ก็ไม่ ไม่กว้างก็พอได้ อันนี้ก็จะเป็นกระจก ก็โอเคอยู่
ก็สำหรับที่ ibis ภูเก็ตนะคะ น้องหมาสามารถเข้าได้เนาะ แต่เราก็ต้องดูแลน้องหมาตลอดเวลานะคะ ที่พักที่นี่ก็จะอยู่ติดทะเลเลยนะคะ สามารถเดินออกมาชมทะเลได้เลย ที่พักของเรานะคะจะอยู่ไม่ไกลจากร้านโคโค่แทมนะคะ เราก็สามารถเดินเลียบชายหาดไปได้เลย
หญิงของเราก็ยังคงแบบตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอคิวโคโค่แทมนะคะ ร้านก็อยู่ข้างหลังตรงนี้เลย เขาก็ต่อแถวกันอยู่ตรงนั้นนะคะ
steam ก็คือถอดยางออกมาแล้วปะข้างใน ถ้าแทง
แม่เร็วๆดิ
ถ้า steam คือปะจาก อ่ะ
ตอนนี้เราก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งมาก่อนรอบนึง
วันนี้ตื่นเช้าเราก็มาทานอาหารเช้าที่โรงแรมกันค่ะ สำหรับวันที่2ตื่นมาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เน้นพักผ่อนที่โรงแรมค่ะ พาโคอี้เดินเล่น
ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวเก็บของแล้วก็เตรียมตัวออกจากโรงแรมแล้วนะคะ ก็คือเช็คเอาท์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปต่อ เรือข้ามฟากไปทางสุราษฎร์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาต่อแถวซื้อตั๋วไปลงเรือเฟอร์รี่นะคะ แถวสำหรับคนที่ไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้าก็จะมาต่อตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเห็นเขาต่อแถวอยู่ก็คือไปวนต่อข้างหลังได้เลยก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลา
ไม่เดินไหนเนี่ย
11 โมง 10 โมง 55 เนี่ย เรามาต่อแถวแหละ เขาบอกว่าได้รอบบ่าย 3:30เนี่ย
โอเค อันนี้580
อันนี้ก็จะเป็นจำนวนแถวที่เขารอเวลากันนะคะ
เราก็พาเจ้าโคอี้ขึ้นมาบนดาดฟ้าเรือนะ
Homeless พบ homeless บน